โอเค ทุกคนครับ ส่งเสียงดังๆปรบมือให้กับแบรนด์แอมบาสเดอร์จากดาวนี่ประเทศไทยคุณชมพู่อารยาเอฮาเก็ตและน้องแอบิเกล ดาวนี่ประเทศไทยเลยนะพี่ชมครับ น้องแอบิเกลยินดีด้วยนะครับ กับบทบาทการเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์นะครับ ดูสิเห็นไหมสดชื่นขนาดนี้ ตื่นเต้นนะอยู่หลังเวทีเนี่ย พร้อมจะออกมาพบเจอแฟนๆตลอดเวลาเลยจริงๆนะอยากจะออกมาตลอดเลยนะครับผม ไหนใครมารอเจอแอบิเกลครับบอกแอบิเกลหน่อยโบกมือหน่อยเร็วโบกมือโบกมือเรียกแอบิเกล เจ๊เกลชอบเจ๊เกลชอบ โอเคอ่ะเดี๋ยวเชิญนะครับ นะคะ เดี๋ยวเชิญเจ๊เกลเชิญพี่ชมครับ เดี๋ยวเราพูดคุยกันสบายๆแบบนั่งคุยนะครับ เออกองเชียร์ก็สู้ตายเว้ยอ่ะกองเชียร์แอบิเกลอยู่ไหนครับมาหน่อย อ่าไมโครโฟนมาถึงเรียบร้อยนะครับ
กี้อะไรนะคะน้อง
น้องเกลอยู่ในทางด่วน
น้องบอกว่าน้องอยู่บนทางด่วนเมื่อกี้ ค่ะ
ขอโทษที่ให้รอน้องรีบมาแล้วจริงๆนะฮะ
ค่ะ ไม่ใช่เขาหมายถึงป้ายโฆษณาเขาอยู่ที่ทางด่วน
อ๋อ น่ารักนะฮะอ่ะพี่ชมครับ ให้พี่ชมได้ทักทายทุกๆคนก่อนเลยก็แล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มารอน้องเกลวันนี้นะคะ ก็ทราบมาว่าบางคนก็มารอแบบหลายชั่วโมงก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอเสียงกรี๊ดให้ตัวเองหน่อยได้ไหมคะคนที่มารอ ขอบคุณค่ะ น้องเกลขอบคุณแฟนๆแล้ว
เออ อ่ะและทีนี้ครับพี่ชมครับความรู้สึกของการได้รับบทเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของดาวนี่อย่างต่อเนื่องความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็ดีใจค่ะ จริงๆก็ดีใจตั้งแต่ตอนแรกแล้วล่ะที่เอ่อที่ดาวนี่เลือกเราให้มาอยู่ในครอบครัวนะคะ ก็ปกติก็เป็นลูกค้ามายาวนานอยู่แล้ว แล้วก็เราก็อยู่ด้วยกันมานานมากจนนะจนมีน้อง <laughs> แล้วขอบคุณค่ะที่ยังได้รับความไว้วางใจค่ะค่ะ
รวมถึง สำหรับฮัลโหลเอบิเกล หรือว่าไง
ไม่ใช่วันเกิดน้องลูกวันนี้เรามาอีเวนต์ค่ะ
ดาวนี่หอมๆค่ะ ดาวนี่หอมๆนะคะ
วันนี้น้องใส่ชุดอะไรมาคะ
เป็น ดาวนี้มา
ใส่ชุดดาวนี่มา
ใส่ชุดปรับผ้านุ่มดาวนี่มาค่ะ
น่ารักมาก ทีนี้ครับไหนๆพี่พี่ชมพูดถึงน้ำยาปรับผ้านุ่มของดาวนี่
ค่ะ ค่ะ
รีวิวหน่อย
ค่ะ
สำหรับกลิ่นใหม่ที่วันนี้หลายๆคนน่าจะได้สัมผัสพร้อมๆกันแบบละมุนละมุนครับ
ค่ะ จริงๆก็อย่างที่บอกนะอยู่ด้วยกันมายาวนานถ่ายตัว ที วี ซี เนี่ยมาหลายกลิ่นหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ ก็มีทั้งแบบเหาะจ่าลูกแต่ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเราอยู่ข้างในเนี่ยค่ะ
ดาว
ปรับผ้านุ่มดาวนี่น้องเกล
อ่าก็อยู่มาตั้งแต่เรียกว่ากลิ่นแบบหลากหลายมาก ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าพอไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ เรามีน้องมีอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็มีดาวนี่ละมุนออกมา ซึ่งจะบอกว่าเป็นอะไรที่ happy กันทั้งครอบครัวนะคะเพราะว่าจากที่เราเคยอาจจะเคยชอบกลิ่นที่แบบว่า
เออ
เอ้ยแบบลึกลับ mystery หรือว่าแบบว่าเซ็กซี่หรูหราหน่อยอะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็อาจจะแบบว่าเนื่องความที่เราต้องอยู่กับลูกตลอดเวลา ก็อาจจะต้องชอบอะไรที่แบบว่าเออมันมีความละมุนขึ้นอะไรขึ้น happy ทั้งครอบครัวค่ะดาวนี่หอมไหมคะ
ครับ ต้องเพิ่มเสียงใหม่พี่ชมนิดนึงนะฮะแต่อยากให้ทุกคนได้ยินใกล้ๆนะครับบอกดาวนี่หอมนะครับซึ่งกลิ่นเนี้ยที่พี่ชมบอกเนี่ยว่ามีความละมุนอ่ะให้ไปเกลได้
อ่าหนูจะถือไมค์ให้แม่ใช่ไหมคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าน่ารักมากๆโอเคกลิ่นนี้เนี่ยที่พี่ชมบอกนะครับเป็นกลิ่นดาวนี่ละมุนกลิ่นหอมละมุนจากฟองสบู่และดอกไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่พาไปสไลเดอร์เดี๋ยวเชิญ
อ่าอยากไปสไลเดอร์มีไหมแถวนี้มีใครเห็นสไลเดอร์บ้างยัง
ฮะอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน
อ่าเล่นสไลเดอร์โอเคนะอ่ะทีนี้เราไปกันต่อนะ
ค่ะ หนูสไลด์ตรงนี้ไปก่อนก็ได้ลูกสไลด์ตรงนี้เลยคุณแม่ให้สไลด์ตรงนี้ได้
ลอง ลองดูเดี๋ยวมือจะทำจริงอ่า
อ่า
อี
ใช่ประมาณนั้นแหละค่ะประมาณนั้นแหละค่ะ
เก่งไหมฮะถ้าเก่งปรบมือให้อบิเกลหน่อยฮะ
น้องดมสิคะอันเนี้ยอันเนี้ยหอมมากหอมไหมคะอ่า
หอม อบิเกลดมบ้างครับหอมไหมหอมแหละน่าจะหอมจนแบบอึ้งไปเลยเออหอมจนอึ้งไปเลยพี่ชมมีวิธีการเลือกไหมว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบไหนเหมาะกับบ้านเราเหมาะกับตัวเราครับ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นไปตามไลฟ์สไตล์อะเมื่อก่อนแบบว่าเรายังไม่มีเขาอะไรเงี้ยก็อาจจะชอบก็อาจจะลูกจ๋า มันโป๊ลูกมันโป๊ลูกมันโป๊มันเจ็บเอามันโป๊ลูกมันโป๊
ค่ะ อ่าแต่สวยนะคะ
อ่า
ถ้าใส่คลุมไว้สวยนะคะเออ
โอเค
โอ้รู้เรื่องพลิกเอาด้านดาวนี่ขึ้น
อ่า ก็อย่างที่บอกมันเปลี่ยนไปตามไลฟ์สไตล์แหละค่ะก็อย่างที่แบบน้องอยากถอดใช่ไหมอ่ะถอดได้ไหม
ถอดได้ค่ะนี่อ่ะเก็บผมหน่อยค่ะเก็บผม
ค่ะก็พอแบบว่ามีมีน้องอะไรเงี้ยน้องเขาก็แบบว่าไม่เด็กก็อาจจะไม่ได้ชอบกลิ่นที่แบบว่าแรงมากอะไรเงี้ยก็ต้องชอบกลิ่นค่ะน้อง
อ่ะแกขี้มูกให้นิดนึง เห็นใคร
เออน้องถามว่าให้ถาม
ถามว่า
แม่นม
นงอยู่ไหน
นมโอ้ยเห็นนมยัง
เห็นนงยังเห็นนงยัง
เห็นยังเห็นแล้วอ่าโอเคก็คือไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปจากที่เราเคยใช้
ใช
เรื่องจากหอมหอมเอาละมุนละมุน
่ ป้าเจี๊ยบอยู่ไหนคะป้าเจี๊ยบ
ป้าเจี๊ยบป้าเจี๊ยบครับป้าเจี๊ยบอ่ะเช็คชื่อตอนนี้ชั่วโมงนี้
ป้าเจี๊ยบอยู่ไหนคะ ค่ะเราจะเช็คชื่อนะคะ
เช็คชื่อครับป้าเจี๊ยบอยู่ไหม
เรา เราเลยไม่ได้รีวิวกลิ่นดาวนี่นี่ไงคะป้าเจี๊ยบอยู่นี่
ป้าเจี๊ยบอยู่นี่
น้องป้าเจี๊ยบอยู่นี่
โอเคบกบกมือให้ป้าเจี๊ยบหน่อยค่ะบกมือให้ป้าเจี๊ยบหน่อยเอ้ยอ่าเจี๊ยบโอเคมีใครต่อไหมคะ
เราทางด่วน
อันนี้คือพี่ชมกำลังแปลอยู่ใช่ไหมฮะหรือว่าอะไรฮะ
กับรถก็ดูในรถ
เกลนั่งรถอยู่แล้วเกลก็ผ่านบนทางด่วนแล้วก็มีรูปเกลกับคุณแม่ค่ะกับน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ค่ะ
อ่า เกลรู้จากในรถ
ใช่นั่งดูอยู่
โอ้โหค่ะค่ะพี่ชมตอนตอนเด็กๆประมาณนี้ไหม
เดี๋ยวต้องไปถามยายแต่คิดว่าไม่น่าเท่านี้
ให้ยาย confirm ให้หน่อยนะครับ การทำงานร่วมกันกับ brand ambassador ของดาวนี่ประเทศไทยเด็กน้อยคนแรกของโลก
ค่ะค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็จะอารมณ์ก็จะคล้ายๆวันนี้แหละค่ะก็จะแบบว่าลุ้นๆนิดนึงค่ะก็เราก็ต้องเริ่มถ่ายกันตั้งแต่แบบเช้าหน่อยแล้วก็ต้องเหมือนต้อง wrap up ทุกอย่างให้ให้
ดูค่ะคุณแม่ค่ะ
ใช่น้องเอาไมค์ของน้องเลยไหมเอาไหมเอาไหมเออเอาเอา
ไหม ไหนลองซิลองลองขอไมค์ให้แอบิเกลสักหนึ่งสิ
เออ นางจะได้
ไม่แน่อนาคตอาจจะรับบท เอ็ม ซี พิธีกรก็ได้อ่ะไม่แน่พูดเก่งอยู่
อ่าอันนี้ของน้องนะคะน้องอยากพูดอะไรน้องพูดเลยโอเคค่ะก็จะลุ้นๆนิดนึงค่ะแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
มาครับ ค่ะ
ก็ก็ถือว่าโอเคค่ะค่ะ
เกลได้ยินเสียงตัวเองไหมคะลองลองดูได้ยินเสียงตัวเองไหมเดี๋ยวลองดังๆสิ
น้องอยากร้องเพลงไหม
อ่าโอเคเดี๋ยวลองคุยไปก่อนเดี๋ยว
ได้
เดี๋ยวน้องอาจจะอยากเสริมเรื่องที่เราคุยกันพอดีอ่ะแม่แม่ดูแม่ดูก่อนนะ
ใช่ค่ะแม่กับน้องเกลค่ะ
เรามาลองอันนี้วีกำลังหาช่องไฟอยู่แล้วฮะยากเล็กน้อยเดี๋ยววีจะพยายามนะฮะ
แม่แม่มีของแม่ค่ะน้องน้องพูดของน้องเลยค่ะ
อ่า น้องพูดของน้องนะเอางี้น้องลองลองดาวนี่ไหมว่าหอมไหมอันไหนนะพี่ชม
น้องน้องจะดมอันไหน
ดมไหมดมไหมดูว่าหอมไหมถ้าหอมอ่ะบอกบอกนะวีนะว่ามันหอมหอมหอมไหมคะ
ปะ
หอมไหมคะดาวนี่หอมไหมคะ
ปะ
อันนี้คำตอบใช่ไหมน้องพูดได้ค่ะ
ปา
ปลาอะไรคะปลาหรือว่าเป็นดาวนี่นี่แล้วหนูว่าหอมมากปลากระเบนอ๋อแปลว่าวีผิดเฮ้ยน้องแอปพรูฟแล้วว่าวีผิดไม่ใช่เป็นปลากระเบนอ่า
ไปไป
ปะปะมีเกมมาชวนทุกๆคนเล่นพร้อมๆกันครับอ่า
ไป
เราจะมาลองพูดคำว่าดาวนี่หอมแบบยาวๆอ่าลากยาวกันเดี๋ยวซาวมาเองนึกออกไหมเดี๋ยวพูดคำว่าดาวนี่หอมยาวๆนะยาวๆลากยาวๆเดี๋ยวซาวมาเองแล้วถ้าซาวมาเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอเคปะโอเคไหม
แม่จะพูดพร้อมกัน
พร้อมกันค่ะเจ๊เกลลองด้วยดาวนี่หอมพูดได้ไหมคะหอมไงเป็นเสียงของลมหายใจคำว่าหอมอ่า
อืม
นะ confirm ทุกคนครับพร้อมไหมพร้อมนะลองดูพร้อมกันพี่ชมพู่เล่นด้วยนะ
เอ
ได้ได้ได้
ดาวนี่หอมนะหนึ่งสองสามดาวนี่หอมอาจจะต้องการแดนเซอร์ช่วยฮะมีใครอยากช่วยน้องไหมฮะพี่ดึงปรบมือครับผมไปตามจังหวะเลยโยกโยกโยก
เกลถ้าหนูดึกดึกแม่จะให้หนูสองจูบ
โยกอ่ะ ยืนไหมเราลองยืนไหมเราลองยืนไหมลองยืนไหมเจ๊เกลเจ๊เกลลองยืนตามน้องวีมามาทุกคนมือนะมือนะซ้ายขวาพร้อมกันนะอ่ะไปขวาก่อนขวาขวามาโยกครับผมไปเออตามจังหวะเลย ไม่หยุดครับผม เย้ ผมไม่ไป ไป ปรบมือให้แก้วหน่อยปรบมือให้แก้วหน่อย
อะไรนะคะ เกลเปิดใหม่
อ่า
โอเคไหมวีโอเคไหม
ผม happy มากผม happy มากผมสนุกมากเลยทุกคนสนุกไหมครับเมื่อกี้เกลเต้นสนุกไหมครับ เอาฮะ <laughs> อีกเหรอมีเพลงอีกไหมฮะ <laughs> เกลชอบนะแสดงว่าเดี๋ยวต้องรบกวนบิลบอร์ดตรง DownyThailand เพิ่มบิลบอร์ดนะ <laughs> เพราะว่าเกลชอบเกลชอบเกลเดินทางเกลเห็น นะครับ โอเค ใครอยู่ตรงนั้นใครอยู่ตรงนั้นค่ะเกลถามค่ะข้างบน โอเคครับผมนะฮะนี่คือความน่ารักนะฮะสำหรับ brand ambassador เพลงไม่มาแต่ท่ามานะฮะ เดี๋ยวพร้อมเจ๊พร้อมนะครับผมนี่แหละฮะความน่ารักละมุนนะครับของ brand ambassador ตัวน้อยของเราใครที่รักแอบิเกลส่งเสียงดังๆให้กับแอบิเกล เจ๊เกลเก่งมากวันนี้ high five ค่ะป่ะ นี่ high five เอ่อทุกๆคนได้ไหมฮะ อ่าโอเค อ่าโอเคเก่งมาก เก่งมากดึงๆนะครับเป็นของแถมในตอนท้ายอ่ะเดี๋ยวขอเชิญพี่ชมนะครับ stand up please นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ ช่วงของการถ่ายภาพร่วมกันอันน่ะถ่ายภาพร่วมกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหลบมาทางด้านนี้นะครับ นะฮะเจ๊เกลเชิญด้านหน้าค่ะ เก่งมากค่ะเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เออมีอีกไหมคะ เจ๊เกลโชว์หน่อยอะไรอ่ะ ทุกคนเจ๊เกลทำหน้าที่ brand ambassador ได้ดีไหมครับ น่ารักไหมครับ โอ้โห พี่ชม ผมว่าเซ็นสัญญาซื้อต่อห้าปีเลย เออ <laughs> ยังผมพูดครับไม่ได้พูดอันนี้วีพูดเองนะครับอ่ะเดี๋ยวขอเชิญอบิเกลกับพี่ชมด้านหน้าเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวทีมงานของเราจะช่วยกันเคลียร์พื้นที่ในการถ่ายภาพร่วมกันกับผู้บริหารนะครับ เกลขา ข้างบนค่ะเจ๊เกลเห็นข้างบนไหมครับ โอเค เชิญครับ ทุกคนครับ วีต้องขอฝากด้วยนะครับกับดาวนี่ละมุนกลิ่นหอมละมุนจากฟองสบู่และดอกไม้ผลิตภัณฑ์ใหม่ครับจากดาวนี่นะครับ แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวขอเชิญพี่ชมพู่นะครับกับน้องแอบิเกลครับบริเวณกลางเวทีเพื่อถ่ายภาพคู่กันนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ